โอเคครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูเวฟ110i นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัว 2022 นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผม เพิ่งรถเพิ่งลงมานะครับใหม่ๆนะครับก็คือพอดีนะครับวันนี้ผมมาเจอนะครับ มีอะไรนะครับ ในส่วนนะครับตรงนี้นะครับฝาครอบหน้าปัดหรือชุด หน้าปัดนะครับมีการอัปเดต ใหม่นะครับก็คือตัวนี้จะเป็น ตัวที่ผมเจอในวันนี้นะครับก็เป็นส่วนหน้าปัดจะเป็นแบบอนาล็อกนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับที่เราเห็นนะครับตัวใหม่ล่าสุด 2022 นะครับก็จะเป็นในส่วน เป็นหน้าปัดแบบไมล์ดิจิตอลนะครับแบบไฟฟ้านะครับก็คือวันนี้ผมมาเจอตรงนี้นะครับผมก็เลยมารีวิวนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับสาวกนะครับเวฟ110i ได้ชมกันนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับก็น่าจะมีนะครับ น่าจะเกิดปัญหานะครับอะไรนะครับ ในลายผลิตนะครับเกิดการล่าช้านะครับก็เลยมีการ มาแก้ปัญหาในส่วนตรงนี้นะครับเพื่อ จะได้นะครับ ส่งออกรถนะครับได้แบบไม่สะดุดนะครับผมก็ในส่วน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบไมค์ธรรมดานะครับผมก็จะมีสายไมค์นะครับพ่วงเข้ามาครับ ตรงนี้ผมก็มาถ่ายความแตกต่างครับสำหรับ2คันนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะไม่มีสายไมค์พ่วงเข้ามานะครับ ก็ในส่วน ตรงอื่นนะครับในส่วนชิ้นส่วนอื่นๆนะครับก็จะเหมือนกันนะครับ ต่อมาเราก็จะมาดูในส่วนราคานะครับ ในส่วนตัวไมค์ดิจิตอลนะครับราคา เปิดตัวก็อยู่ที่ 44,000 นะครับ แล้วก็ มาดูตรงนี้ครับตัวไมค์อนาล็อกนะครับ ตรงนี้ก็ราคาอยู่ 40,800 นะครับ ก็จะมีการ อัปเดตนะครับตามไมค์ ตามรถของรถนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น P นะครับในส่วนตัว ไมค์ดิจิตอลนะครับก็จะเป็นตัว N นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตคร่าวๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้เวฟ110i นะครับ ที่กำลังจะไปเลือกซื้อนะครับในส่วนของ รถรุ่นนี้นะครับก็ อยากให้แจ้งได้ทราบว่ามีการอัปเดตในส่วนตรงนี้นะครับ ก็เพื่อนๆชอบแบบไหน ก็สามารถ สังเกตนะตรงนี้นะครับเลือกซื้อได้นะครับผม บางท่านอาจจะถูกใจในส่วนตรงนี้ บางท่านอาจจะชอบในส่วนแบบนี้นะครับก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับกดติดตามช่องด้วยนะครับเยอร์ chanal นะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ